สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับนี่ นะครับตั้งอยู่บ้านปลาขาวนะครับตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เขาได้ยินเสียงรถลงไปนี่เพราะว่ามันมีถนนรถมี
นะครับ นะครับ นี่ครับอ่างเก็บน้ำสันเขื่อนนี่ยาวประมาณสัก ห้าร้อยเมตรพุ่นแหล้วครับ นี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยงามนะครับบรรยากาศดีดีครับนี่ นี่คือสันเขื่อนนะครับยาวประมาณสักห้าร้อยเมตรนี่แหละครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเฮ็ดเกษตรนะครับนี่เขียว บรรยากาศดีบรรยากาศดี นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด นะครับหรือบางที่ชาวบ้านแถวนี้ก็สิเอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำห้วยปลาขาวนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่บ้านปลาขาวนะครับ ตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับบ้านปลาขาวนี่อยู่ทั้งหน้านี่ครับ นะครับวิทย์สันเขื่อนไปก็สิแม่นบ้านปลาขาวนะครับ ข้างก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับนี่บริเวณนี้คือคลองส่งน้ำนี่คลองส่งน้ำไป พี่น้องเฮ็ดหน้าเฮ็ดการเกษตรครับเฮ็ดการเกษตร สวัสดีครับมื้อนี้ผมนครตะล่อนทั่วนะครับมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับบ้านปลาขาว นะครับตำบลคำบง นะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้เป็นวันที่สี่มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ นะครับขึ้นปีใหม่มาแล้ว สามสี่มื้อนะครับ มื้อนี้ผมมาอัปเดตอ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าน้ำหลายนะครับ ผมก็เคยมาสมัยนั้นน้ำน้อยหน่อยครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้วันที่สี่เดือนมกราคมน้ำสิหลายนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งธรรมชาติจังซี่แหละครับไป นะครับ เบิ่งอ่างเก็บน้ำเบิ่งภูเขา เบิ่งธรรมชาตินะครับ นะครับเพราะว่ายุคโควิด สิบเก้าก็อยู่ห่างๆนะครับไปมองที่คนบ่แออัดนะครับ เอาเพลงไหนผมจะพาพี่น้องเบิ่งนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด
ผมนครตะล่อนทั่วนะครับยืนจูที่ สันอ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับ บริเวณบ้านปลาขาวนะครับตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับสันเขื่อนยาวประมาณสักห้าร้อยเมตรนี่ครับ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับ นะครับ น้ำหลายๆครับเดี๋ยวนี้ นะครับสันเขื่อนทางด้านนี้นะครับผมถ่ายบ่ได้เพราะว่าย้อนแสง นะครับแต่ว่าผมกะเบิ่งประมาณห้าร้อยเมตรครับความยาวของสันเขื่อน นะครับอันนี้คืออ่างเก็บน้ำนะครับเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำ นะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่พอสมควรนะครับ นะครับมีพื้นที่รับน้ำฝน ได้ถึงหกสิบเอ็ดตารางกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าบ่หน่อยนะครับหกสิบเอ็ดตารางกิโลเมตรนี่ นะครับหมายความว่าเป็นพื้นที่รับน้ำฝนนะครับ หกสิบเอ็ดตารางกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พอสมควรครับ นะครับปริมาณเก็บกักน้ำได้สูงสุดนะครับ นะครับหรือตัวย่อของทางกรมชลประทานเพิ่นคือล่อนอสอ รอนอสอนะครับคือ เก็บกักน้ำได้สูงสุด นะครับ ถึง ยี่สิบเอ็ด จุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่ครับปริมาณเก็บกักน้ำได้สูงสุดนะครับนี่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ปริมาณที่เก็บกักน้ำ อีหลีนะครับหรือความจุของอ่าง นะครับภาษาชลประทานเพิ่นสิว่ารอนอกนี่ นะครับสีบรรจุ ได้ สิบเอ็ดล้านจุด หกหก ปริมาณเก็บกักน้ำ นะครับรอนอก นะครับความจุ สิบเอ็ดจุดหกหก ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับนี่ เอาถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งมานี่ นะครับแล้วก็ประโยชน์ ก็ใส่ในการชลประทานนะครับคือการเกษตร นี่แหละครับนี่ใต้อ่างเก็บน้ำนะครับเพิ่นสิมีคลองส่ง นะครับไปให้เกษตรกรนะครับ ปลูกพืชนะครับต่างๆนี่ครับใต้อ่างเก็บน้ำก็จะเห็น บริเวณปลูกพืชนี่เขียวงามเลยครับนี่ครับเอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ นะครับอันนี้คือบริเวณที่เพิ่นปลูกพืชนะครับ นี่นะครับปลูกพืชโดยอาศัยน้ำจาก อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนี่แหละครับ หรือบางที่ บางบางที่ชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกว่า อ่างเก็บน้ำห้วยปลาขาวนะครับเพราะว่าตั้งอยู่บ้านปลาขาว นะครับแต่ว่าซื้อหลีเพิ่นคืออ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับ ตั้งอยู่บริเวณบ้านปลาขาวตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ผมถ่ายเบิ่งนี่คือพื้นที่การเกษตรนะครับที่อาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำนี่นะครับ นะครับเฮ็ดการเกษตร นะครับบ่ว่าสิเป็นนาฝนนาแล้งนะครับ หน้าฝนคันบ่มีน้ำก็เปิดเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำนะครับในการทำการเกษตร นะครับเดี๋ยวนี้เดือนมกราคมก็ถือว่าเข้าหน้าแล้ง นะครับก็เฮ็ดการเกษตรก็อาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับที่มีคลองส่ง ไปให้นะครับนี่นี่ นะครับนอกจากการชลประทานแล้ว นะครับอ่างเก็บน้ำยังเป็นประโยชน์ในการประมงนะครับ นะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด นะครับ ปลาน้ำจืดแล้วก็ใส่เป็นแหล่ง น้ำอุปโภคบริโภคนะครับเฮ็ดน้ำประปา นะครับจากอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ นะชาวบ้านก็ เฮ็ดการประมงนะครับหาปูหาปลา ในอ่างนี่ได้ครับใส่หม้องกลางดังได้หมดครับในนี่บริเวณนี่นะครับ นะครับ ผมเคยมาถ่ายตอน เดือนพฤษภานะครับ ฝนตกใหม่ๆนี่ อยู่พูนครับอยู่ทางเหนืออ่างเก็บน้ำนี่ มันสิมีห้วยหนึ่งเรียกว่าลำห้วยใหญ่นะครับน้ำจากลำห้วยใหญ่สิลงมาอ่างไหลลงมาอ่างนี่ นะครับก็สิเกิดตอนนั้นก็เรียกว่าปลาน้ำแดง นะครับคือปลาเห็นน้ำฝนไหลลงมาที่แล่นขึ้น นะครับก็มาตึกแหนี่ก็ได้หลายๆครับปลาจากอ่างนี่แสดงว่า ปริมาณปลาจากอ่างนี่หลายครับปลา นะครับมีปลาขาวปลาสอยปลา นวลจันทร์ปลานิ่น นะครับ มีหมดครับสุแนวปลาปลาข้าวก็มีครับนี่ นะครับนี่คือ อ่างเก็บน้ำนะครับ ห้วยสะทด นะครับที่สร้างขึ้นมา แล้วให้พี่น้องได้ประโยชน์หลายนะครับ การสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับ มักจะสร้างบริเวณ ภูเขา นะครับสองลูกนะครับ นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเขาสูงสูงจักน้อยครับด้านนี้ นะครับแล้วก็ไปด้านนี้ก็สิเป็นเขาสูงสูงจักน้อยก็สิสร้างจังซี่แหละครับ นะครับเวลาเก็บกักน้ำ นะครับอาศัยภูเขานะครับเป็นมองกันน้ำไว้นี่ครับพี่น้องที่เห็นเทือกเขา นะครับด้านโน้นก็จะเป็นถ้าเพื่อนเดินเรียกว่าผู้ ผู้ผีโฮนะครับคุณ นะครับของอำเภอห้วยห้วยเพิงนะครับ ผู้ผีโฮครับผู้ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะครับ สิเอิ้นตามท้องถิ่นนะครับ เอิ้นตามท้องถิ่น นะแต่ที่จริงแล้วก็เป็นเทือกเขาภูพานนะครับก็เป็นเทือกเขา เมื่อร่วมกันเรียกเรียกก็สิเรียกว่าเทือกเขาภูพานแหละครับ มันติดต่อกันไปหมด นะครับ แต่ว่าตามท้องถิ่นเพิ่นก็สิฮ้องภูเขา ที่อยู่ในท้องถิ่นเพิ่นตั้งชื่อ เป็นท้องถิ่นนะครับ นะเช่นภูพระภูผีโห นะครับ แต่มันก็เป็นเทือกเขาเดียวกันนะครับ ต่อกันก็เรียกว่าเทือกเขาภูพานนะครับ นี่ครับ ที่มองเห็นนะครับ นะครับ สวยงามครับ นอกจากที่ใช้ประโยชน์ในการชลประทาน การเกษตรนะครับ การประมง นะครับก็ยังสิเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของพี่น้อง นะครับ ที่อยู่ใน อำเภอห้วยเพิง หรือพี่น้องใกล้เคียงนะครับ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ เย็นๆมาออกกำลังกาย นะครับ มา นั่งพักผ่อน นะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์ นะครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับนี่ นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีเห็นธรรมชาติภูเขา นะครับได้มองเบิ่งแล้วนะครับจังซี่ก็ดีเกิดความ โล่งๆนะครับ ความ ว่างเปล่า เป็นความรู้สึกดีๆนะครับ นะครับ เพราะว่า มนุษย์เฮานี่เกิดมาจากธรรมชาตินะครับ นะครับ เมื่อได้อยู่ในธรรมชาติจังซี่แล้วก็สิเฮ็ดให้มีความสุขนะครับ สบายใจ นะครับบ่ต้อง ไปอยู่ในที่หมองอากาศแออัดนะครับ มีมลพิษ นะครับ บริเวณแถวนี้อ่างเก็บน้ำสิบ่มีมลพิษหยังเลยครับสิเป็นอากาศบริสุทธิ์ นะครับ เป็นอากาศออกซิเจนที่บริสุทธิ์ผุดพอง นะครับ นี่ครับ ผมยืนอยู่นี่ก็ลมพัดเย็นสบายเลยครับนี่ อากาศปลอดโปร่งนะครับ ก็ได้เห็นพี่น้องเที่ยว นะครับ ไปบ้านไปซ่องอยู่นี่แหละครับนี่นี่นี่ นี่ครับเป็นสันเขื่อนนะครับยาวประมาณห้าร้อยเมตรนี่ครับนี่ นะครับ ด้านใต้ อ่างเก็บน้ำก็ที่เป็นบริเวณพื้นที่ปลูกเกษตรนะครับ ที่เห็นเขียวๆนี่ เอาก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายนะครับ อ่างเก็บน้ำ นะครับ ห้วยสะทดนะครับ ตั้งอยู่ อ่า บ้านป่าขาวนะครับนี่นี่นี่บ้านป่าขาวนะครับ ที่เลี้ยวเห็นนี่ นะครับ เห็นหอน้ำประปาอยู่นี่ไปทางนี้นะครับ คือบ้านป่าขาวนะครับ ขึ้นอยู่กับตำบลคำบงนะครับอำเภอห้วยเพิง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งธรรมชาตินะครับนี่สวยๆงามๆนะครับ นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด นะครับก็สิสร้างกั้นลำห้วยสะทดนะครับ นี่บริเวณนี้ครับบริเวณนี้เป็นลำห้วยเก่า นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับหม่องลำห้วยเก่า นี่นี่มองนี่เป็นลำห้วยเก่าครับเพิ่นสิเฮ็ด อ่าเป็นน้ำล้นนะครับถ้าภาษาเขื่อน ก็สิเรียกว่าสปินเวย์ นะครับ นะครับเมื่อเวลาน้ำ ระดับน้ำสูงเพิ่นก็สิเฮ็ดสปินเวย์ นะครับให้น้ำล้น เพื่อบ่ให้น้ำนี่ขึ้นสูง นะครับเกิน อ่าปริมาณของสันเขื่อนที่เพิ่นกำหนดไว้นะครับถ้าสมมติว่าน้ำขึ้นสูง นะครับก็สิเป็น อันตรายต่อสันเขื่อน นะครับเพิ่นก็สิเฮ็ด มองน้ำน้ำล้นสปินเวย์ นะครับนี่นี่นี่เป็นสปินเวย์นะครับ เวลาน้ำขึ้นมา <laughs> สูงขนาดนี้ก็สิล้นเขานี่นะครับนี่ แล้วก็สิเฮ็ดให้น้ำบ่ขึ้นสูงเกินปริมาณนี้ นะครับเป็นลักเป็นการรักษาสันเขื่อน เป็นการรักษาระดับน้ำในเขื่อนไว้นะครับ บริเวณนี้ปกติเฮ็ดไหลลงห้วยเก่า เรียกว่าห้วยสะทดนะครับอันนี้เป็นห้วยเก่านะครับนี่บริเวณนี้เรียกว่าห้วยสะทด นะครับ น้ำล้นสปินเวย์ลงมาก็สิไหลลงห้วยสะทดหมองนี่แหละครับ บ่เป็นคลองส่งน้ำนะครับนี่เป็นห้วยเก่านะครับห้วยสะทด อ่าบริเวณคลองส่งน้ำเพิ่นก็เฮ็ดไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ไว้อีกที่หนึ่ง ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับบริเวณเอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งกันสปินเวย์หมองน้ำไหลจักหน่อยนะครับนี่ ระดับน้ำสูงสูงนี่ครับ น้ำก็ไหลครับเพิ่นก็ปล่อยออกอยู่ นะครับปล่อยเขาห้วย นี่ครับ นี่ครับเป็นปล่อยน้ำนะครับนี่ เสียงดังๆนี่ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำลงห้วยครับ เอานี่ครับนี่ เอาบรรยากาศดีๆครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีขนาดเลยนี่ นะครับถือว่า โอ้ยลมพัดว่ายๆนะครับถือว่าสวยมาก นะครับสวยงาม นะครับด้านนี้ก็จะเป็นสันเขื่อน นะครับนี่ นี่ครับสันเขื่อน เอาด้านนี้ย้อนแสงผมไปบ่ได้ นี่ครับถือว่าสวยงามครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด นะครับ หรือบางคนนะครับ พี่น้องก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยปลาขาวนะครับ แต่ว่าชื่ออีหลีเพิ่นนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับ ตั้งอยู่บ้าน ปลาขาวนะครับตำบลคำบง อำเภอห้วยเพิง นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาผมกะขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ นะครับ วิวอ่างเก็บน้ำห้วยสะทดสวยๆนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนครตะล่อนทั่วครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ